ก็คือจะโตตามกระถาง อันนี้ความรู้นิดนึงเพราะว่าปลูกอยู่
มันไม่ต้องใกล้หรอกมันถึงเวลาแล้ว
จ้างมันดีเราได้รูปลงไอจีแน่นอนคือรูปลงไอจีก็คือต้องแบบยอดไลค์ต้องมา
ไอ้เนาะ อ่าไม่นะ
ดอกทิวลิป
เกลียดความเลือกดอกที่แบบว่าเหมือนเป็นคนสวยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม ดูคิวว่า สวย
อ๋อเป็นคนสวัสดีค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจเขานะคะ
เออรักโลกค่ะวันนี้
อ่ารักโลกเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะพาไปดูต้นแบบรากไม้หรือว่า item อะไรที่มันแบบออร์แกนิกหรือว่า
เกี่ยวกับ ความรักโลก
เออใช่
ไปไปเลย
ร้านนี้กลิ่นมากบอกเลย
อันนี้ก็คืออยู่ชั้นหนึ่งนะคะ
สมมติเดินขึ้นมา ช่วงนี้ก็คือว่าเขาฮิตเลี้ยงดอกไม้กัน เอ้ยหรอกเลี้ยงต้นไม้ว่ะ อ่าโทน
ทนทานแบบแบบไม่ต้องแบบใช้เวลาในการดูแลเยอะมาก
อืม ห้ามงดจับเล่นเดี๋ยวใบช้ำนะคะ
โอเคโอเค
อ่า ต้นหินอ่อนเนี่ย
ก้อนหินอ่อน
เนี่ยน่ารักไหม
อืม
จิ๋วน้องจิ๋ว
น้องจิ๋ว อันนี้อันนี้
ว่านขางหา
ว่านเงาช้าง
ว่านงาช้าง
อ๋ออ๋อมีต้นหนึ่ง
มีแต่พูดไม่ถูก
เออ
ไม่รู้เลี้ยงจริงหรือเปล่ากระถางแบบน่ารักมาก
น่ารักก็คือเราวางต้นไม้ปลอมหรือต้นไม้จริงลงไปก็ได้
สองร้อยเก้าสิบบาท
เออ
หรือจะเป็นม้าลายก็ได้นะ เป็นสายแบบมินิมอลไหม
อะไรวะมาลายอ๋อ
มินิมอลได้ไหมมินิมอลไม่ใช่
รักสัตว์ เออ
animal กระเป๋าหรือกระถางต้นไม้วะ อ๋อกระเป๋าเหรอคะ
กระถางต้นไม้ว่ะ
ก็คือเป็นเฮ้ยได้
เฮ้ยเข้า
เฮ้ยได้
ด
เฮ้ยีดีมาก
อันเนี้ยก็คือร้านเดียวกับร้าน
ชั้นสาม
พิงพุซี่ที่เรากำลังจะขึ้นไปดูอีกทีหนึ่ง
เออ ใช่
หน่อยก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้นะคะไปไปดูกันค่ะ
ร้านนี้คือร้าน
เออ
Pink Pussy คือเป็นต้นไม้ที่ถ้า
เออ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลม่าก
ใช ถ้าไม่สุดๆ จริง ๆ เขาจะอยู่กับเราไปตลอดนะคะ
ใช่
ตะบองเพชรเธอรู้ไหมว่าแต่ละอันเนี่ยเขามีชั้นของเขาด้วย
รู้รู้รู้ เธออันเนี้ยอันเนี้ยคือ
รู้เหรอ ต้นขัดเงิน
ต้นพัดเงินพัดเงินเข้ามาหาเรา
หอพัดเงิน พัดนี้พัดเงินเข้ามา
ทนจังวะ ปะการังสายรุ้งนะคะ
เพราะว่ามันเป็นอะไรเธอเขาไม่เห็นแล้วข้างในเป็นอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่
เป็นดอกเล็กๆ อันนี้เหมาะกับฉัน เศรษฐีหมื่นล้าน
หมื่นล้านจ้ารวยๆ
คอนโดนางฟ้า เป็นไง ฉันเหมือนกัน
คุณโบลองถือดีว่าเราจะแบบเราจะรุ่งเหมือนยาย่าไหม
ไม่น่าลุ่งอ่ะ
ชื่อแบบอลังการแต่ร้อยเดียวอะราคาดีมาก
เพราะเธอจับนะราคาถูกขึ้นมาทันที
คุณโบต้องอันนี้เลยช้อปปิ้งเก่ง
ออมทรัพย์
นี่จ้ะต้นออมทรัพย์
ออยน่ารัก
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
สีเขาสวยเนาะ
พวกเนี้ยคือเวลาถ้าเราเปลี่ยนกระถางอ่ะ ก็คือจะโตตามกระถาง อันนี้ความรู้นิดนึงเพราะว่าปลูกอยู่
น้องเขาเหมือนต้นกล้วย เหมาะกับถ่ายรูปสวยจริงๆ ร้อยเดียว
ใบเป็นรูปหัวใจจ้ะ
อ้าว
คือเมื่อก่อนอ่ะเขาจะแบบเหมือนมีพงมีเพนให้กันวันวาเลนไทน์เอาจริงดิ
น่าเอ็นดู ทำ mini heart จริงปะเนี่ย ทำไมไม่เห็นรู้เลยไปอยู่ไหนมาวะเนี่ยงง
นั่นน่ะสิ คือใส่เลี้ยงอยู่ อันนี้ชื่อครีบปลาวาน อันนี้สามารถฟอกอากาศได้ คือถ้าคุณโบขยายกระถางมันก็จะแบบ ก็จะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอย่างนี้
ใหญ่ขึ้น เชื่อได้หรือเปล่
ไป search Google
นี่อันเนี้ยเหมาะกับฉันที่สุดละ เพราะฉันไม่เคยเลี้ยงต้นไม้แล้วมันขึ้นเลย ก็คืออันนี้ สวยปะสวยเลย เหมาะกับเราเลย เพราะเราเลี้ยงอะไรก็ไม่รอด
เย็นๆนะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นกัน
ตายหมด ไปเลยค่ะ
ออเบาอยู่
เป็นร้านแบบสกินแคร์ออร์แกนิกใช่ปะ
ใช่
งั้นเราเข้าไปดูกันว่ามันมีอะไร
ค่ะ
นี่
นี่จ้า
ได้ข่าวว่าอันนี้แบบสุดยอดของความขายดี และเป็นร้านเดียวที่เป็นตัวแทนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
นี่
ในประเทศไทย
อ่า player
เหมาะสำหรับคนเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามาทางนี้ก็จะมีหลายสูตรแล้วแต่ว่าสำหรับคนเป็นสิวคนขาดน้ำหรือว่าผิวแห้งขอลองหน่อย
คือต้องลองเนาะ อุ้ยอุ้ย
อันนี้เป็น rose petal ก็คือเป็นกลิ่นกลีบกุหลาบนะคะ
เออเออได้กลิ่นจางๆ เบาๆ
น่ารัก
โซนนี้ก็คือจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วย 690 เหลือ 555 บาท มัสซาเซรั่ม
ภาษาจะบอก message ก็ไม่ใช่นะเป็นข้อความก็แบบเหมาะกับคนที่อยากหน้าขาวใส
ไม่ใช่ละ มาดากัสการ์ centella อันเนี้ยคือเขาจะใช้ทำความสะอาดผิวหน้าหลังจากใช้โทนเนอร์อีกทีนึง
ใช่ อันนี้เป็น anti aging cream
เออเป็น
เหมาะกับเธออะ
ฮะใช้ช่วยฟื้นฟูให้ผิวกระชับเรียบเนียน ริ้วรอยดูลดลง
เธอต้องเธอต้องจัดอันนี้แล้วล่ะ
ใกล้แล้วอ่ะ ใกล้ต้องใช้แล้วอ่ะ
มันไม่ต้องใกล้หรอกมันถึงเวลาแล้ว
อันนี้เราใช้อยู่ กันแดดมันสามารถทาทับเครื่องสำอางมันมีหลายไซส์
ทำไมมันเล็กจังอ่ะ อ๋อมีหลายไซ
นี่ไง
ส์แล้วทา
สามารถทาทับเครื่องสำอางได้จ้า
เฮ้ยทาแล้วเหมือนแบบปรับสีผิวเราอะ
นิดนึงนิดนึง
เออเออทำให้ผิวดูกระจ่างใสอะ
นี่ไง
ใช่มันดูดิ
หายไปแล้วจ้า
มันดูดิ
มาตามกันอยู่ที่ All About You นะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับออร์แกนิกเยอะมาก
อย่าลืมเรื่องโปรโมชั่นด้วย เขาบอกว่าร้านเนี้ยทุกวันพุธค่ะจะมี flash sale ไปกันจ้ะไปค่ะ มีอีก
ทารา
มาถึงอีกร้านหนึ่งที่เหมาะกับแบบสายเขียว reuse ได้ตลอดเวลา นั่นก็คือกระเป๋าผ้านั่นเอง
ใช่ ใช่ ซึ่งร้านเนี่ยชื่อร้านกาลิกา
อ่ากาลิกาแบงคอก
กระเป๋าเขาอะสามารถแบบติดชื่อของเราได้เออนี่
ชื่อเรา เออ ก็คือใครขโมยไปใช้ไม่ได้
ก็คือรู้เลยว่าขโมยอ่ะขโมยนี
อ่าใช่ใช่ใช่อ่ะข่โมย
เออ ดูดิ ข้างในคือแบบ
เป็น shopping bag ได้เนาะ เวลาแบบไปซุปเปอร์ซุปเปอร์
ได้ได้คือสามารถใส่แก้วน้ำได้ด้วย
เออเลิศ
มีซิปจ้า
มันไม่มีคนเห็นนะเธอทำมันนะ
นี่อะ
อ่ะ
in trend
เข้ากับ in trend
เจลล้างมือ สเปรย์
ใช่ น่ารักอ่ะ ไหนเธอลองใส่ให้ดูหน่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แมสเราใส่ ก็คือ
ตอนนอกจากนั้นก็ยังมีกระเป๋าแบบ อุ้ยอุ้ยหลุดหลุด
สายห้อยเขาเรียกอะไรอ่ะ
ห้อยอะไรอ่ะ
บัตรพนักงานหรือว่าแบบบัตรรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเออของกระเป๋าอ่ะ
อ๋อบัตรพนักงาน เออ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 ได้ได้
ที่เวลาสอดแบบ
ไม่เขาบอก wrist strip
ก็เวลาที่แบบ ไม่ควรเถียง
นี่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 
เออเออแบบนี้แบบนี้
นี่ไงเธอลองซิเธอลองฉันดู
นี่ไง
ใช่เธอต้องถือแบบ high fashion เธอถือแบบนี้
เฮ้ย ตรงนี้น่ารักนี่นี่นี่
ฉันชอบมันใส่แว่นได้ ฉันชอบต้องถามว่าสมมติว่าเราอยากได้ชื่ออย่างเงี้ย
เออ นี่ไง คิว
มันรอนานแค่ไหนสิบนาที
โอ้น่ารักอ่ะ
เธอก็คือบอกชื่อเธอก็ไปเดินเล่นแป๊บนึงก็กลับมาก็คือได้เลย
นี่
ราคาเท่าไหร่เนี่ยสามพันสาม
สามพันสามก็คือใส่โน้ตบุ๊กได้
คือใส่โน้ตบุ๊กได้ ถือแบบนี้ก็ได้
ต้องโดนแล้วแหละ
ทุกอันนะคะ ซื้อแล้วสามารถที่จะใส่ชื่อได้เนาะโอเคก็มา
ติดชื่อได้ รอแค่สามสิบนาทีเอง
อืม มานะ
อันหนึ่ง
อีกร้านหนึ่งที่อยู่กับเรามานานมากเจเกอรี่ผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ใช่สังเคราะห์ไงคือมันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติมากใส่สบายมาก
ใช่มันดูแบบ อ่ามีลูกมงลูกไม้ที่ดูธรรมชาติ
อ่า เธอรู้ไหมว่าผ้าผ้าฝ้ายดียังไง
ดีไง
มันระบายอากาศได้ดี คือใส่ในเมืองร้อนแล้วมันเลิศมาก
อ๋อ นี่เขามีกระเป๋าปักแบบนี้ นี่เป็นงานปักมือ คิ้วๆหุยดูเป็นผู้หญิงแบบ
เราเคยอยากไปเรียนแบบนี้ด้วยแหละแต่ว่ามันไม่รอดอ่าก็คือมาซื้อเอา
อย่าเลย ดูดูดูทรงแล้วไม่ได้
อืม ดีกว่าน่ารักดี
ซื้อเอาดีกว่า
แบบนี้ก็ราคา 2,980 นะคะเรื่องนี้น่ารักอ่ะ
เนี่ยดูดิ
อันนี้ก็น่ารักเหมาะกับชุดฉันอีกแล้ว อ่าได้ไหม
โอ้คิ้วคิ้ว
อ่าอ่าได้
แล้วขอเดินวนดูหน่อย
อ่าได้ค่ะเดรสเขาจะเป็นแนวเหมือนแบบว่าใส่แล้วมันดูแบบเป็นผู้หญิงอ่อนหวานอะใส่แล้วเหมือนกลายเป็นคนดี
เป็นคนดีขึ้นมาถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ค่อยเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนดีขึ้นมา
บางอันก็เป็นเป็นลินินนะ ฉันชอบลินินตัวเนี้ย เหมาะเหมาะเลย
สวย
แต่ฝนตกกันได้ปะ
มันดีแล้วได้รูปลงไอจีแน่นอนคือรูปลงไอจีก็คือต้องแบบยอดไลค์ต้องมา
ไอเนาะ อ่าไม่ใช่ เก้าร้อยแปดสิบที่ราคาดีว่ะ
ถูกกว่าชุดคุณโบอีก
อันเนี้ยคุณทรายได้ใส่เบล
ไม่เอาอุ๊ยคุณโบเข้ามากเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไอจีแล้วก็สามารถ direct มาได้
ซื้อสามแถมหนึ่งต้อง buy one time นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
ไม่ใช่มาซื้อวันนี้สองเออ
ไม่ใช่รวบรวมนะจ๊ะเออ
เป็น accumulate ไม่ได้นะ แต่อย่างใดที่สุดก็ตามมีเกณฑ์ด้วย
ช่วยบอกมาหน่อยค่ะว่าวิธีรักโลกของคุณเนี่ยทำยังไงบ้าง
อืม แล้วเธออะทำไง
ไปซื้อข้าวอ่ะ เราจะไม่เราจะไม่รับกล่องจากร้าน เราจะเอากล่องของเราไปใส่เอง
อ่า โอ้โหเป็น ฉันไม่ใช้หลอดไงแต่แต่ก็จริง ๆ แล้วที่บ้านอะใช้หลอดเหล็ก
ตอบเข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวจะสุ่มให้มาช้อปปิ้งฟรีที่เรา
อืม อ่า
500 บาท
ถ้าบอกเอามาสองรางวัลอ่ะโอเคได้แชร์
2 รางวัล อ่าอยากได้แชร์ เผื่อว่าสามารถทำได้จริงคนอื่นจะได้เอาไปใช้ด้วย
จ้าเพราะคุณทรายรู้อย่างเดียว
เหมือน อันนี้แตงกวา
เธอมั่วใช่ปะเพราะเราเชื่อนะ
เล่น
เพราะเราไม่รู้เรื่องเลย
คือเล่นมุกไง คุณโบอันเนี้ยทรายมีพยายามปลูกเป็นสวนเลยนะ
ดีคือไม่ให้แพงอุ้ยไม่ใช่อ่านคือ อุ้ยมันถึงได้อันดับสี่นี่ไง
อ๋อ ห้านี่
เออห้าชื่ออะไร
อันนี้อ่านไม่ออกเพเยอร์.